สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูไล่หวัดกันค่ะนะคะ เมนูไล่หวัดมีเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อสุขภาพด้วยและช่วงนี้หน้าฝนใช่ไหมคะ คนจะเป็นหวัดบ่อยนะคะ เราก็จะทำแกงจืดผักชีค่ะ ปกติผักชีเนี่ยจะให้ทานเล่นๆก็คงไม่มีใครอยากจะทานนะคะ เราก็แปลงร่างผักชีมาอยู่กับหมูกับไข่ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยจนไม่รู้ว่านั่นคืออะไรนะคะ ลองทำดู เมนูหลอกเด็กๆกินผักชีนะคะสำหรับคนเกลียดผักชี ไม่ยอมกินเป็นชิ้นๆ เราก็ลองมาหั่นเล็กๆ คลุกเข้าไปในหมูสับนะคะ ใส่ไข่ไปด้วยก็จะมองไม่ออกนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ดูเครื่องปรุงนะคะ มีพริกไทย พริกไทยเม็ด เราใช้พริกไทยเม็ดสีขาวนะคะ พริกไทย เกลือ ใช้เกลือเม็ดเล็กน้อยนะคะ เกลือเม็ดทำให้รสชาติอาหารดีอ่า นะคะ มือไม้สั่นค่ะ ใส่กระเทียม กระเทียมห้าสิบห้ากลีบสิบกลีบก็แล้วแต่นะคะ โขลกให้ละเอียดเพื่อเราจะได้ไปหมักกับหมูนะคะ หมูสับเนี่ยประมาณขีดครึ่งนะคะ เราไม่ใส่เยอะมาก ถ้าหลายคนนะคะ นี่ทานสองคนได้อยู่นะคะ สองสามคนได้ ได้แกงจืดประมาณสองถ้วย ถ้วยประมาณเนี้ยนะคะ โขลกพริกไทยเกลือกระเทียมให้ละเอียดนะคะ รากผักชีไม่ต้องใส่ค่ะ มีผักชีอยู่แล้ว โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหมักกับหมูนะคะ หมักหมูเนี่ย ถ้าใครอยากได้กลิ่นซีอิ๊วก็สามารถใส่ซีอิ๊วเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ สักช้อนนะคะ อันนี้เราใส่เกลือเม็ด แล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไปสักช้อนหนึ่งนะคะ สำหรับหมักหมู อืม โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ใครชอบพริกไทยมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวถ้าคลุกหมูนะคะ เราใช้ถ้วยใบใหญ่หน่อยนะคะ กระเทียมพริกไทยเกลือ คลุกหมูนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวเราใส่ซีอิ๊วลงไปสักช้อนหนึ่งในหมูสับนะคะ ใครอยากจะใส่กุ้งลงไปด้วยก็ได้นะคะ กุ้งสับๆ ก็จะได้รสชาติแบบนึงนะคะ ซีอิ๊วเราใส่นิดเดียว ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เพราะเดี๋ยวเรามันก็มีน้ำซุปอีก ประมาณหนึ่งช้อน ระหว่างรอหมักนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ไข่หมักไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ซอยผักชีละเอียดยิบใส่เข้าไปนะคะ ผักชีก็ประมาณขีดหนึ่งค่ะ การทำน้ำซุปนะคะ น้ำซุปถ้าใครมีซี่โครงหมู จะใส่กระดูกหมูหรือซี่โครงไก่ทำเป็นน้ำซุปก็ได้ หรือจะเอาน้ำเปล่าเลยก็ได้นะคะ เราให้เข้ากันใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟอง ถ้าใส่ไข่เยอะมันจะเหลวนะคะ ปั้นก้อนแล้วไม่ค่อยสวย มันไม่ค่อยเกาะตัวค่ะ สำหรับหมูประมาณขีดถึงสองขีดนะใส่ฟองเดียวก็พอนะคะ คนให้เข้ากันพักไว้นะต่อไปเรามาหั่นผักชีค่ะ ผักชีล้างให้สะอาดเสด็จน้ำสลัดน้ำออกไปให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ซอยนี่ประมาณหนึ่งขีดนะคะ ผักชีใช้ทั้งต้นช่วงที่มันอ่อนนะคะ แก่ก็ตัดทิ้งไปนะคะ อันนี้ประมาณหนึ่งขีดนะคะ ซอยเล็กๆเลย ซอยเล็กๆเลยนะคะ ละเอียดละเอียดจะได้ไม่รู้ว่าคืออะไรผักอะไรนะคะ สำหรับเด็กๆที่ไม่ยอมทานผัก ให้เขาเห็นเนื้อหมูหน่อย ผักชีที่เราได้แล้วนะคะ เราก็ผสมกับหมูที่เราหมักไว้ เคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครคิดว่าผักชีเยอะไป ก็ซื้อมาสักสิบบาท สิบบาทแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ ห้าสิบกรัมใช้ห้าสิบกรัมก็ได้ค่ะ เฉพาะต้นกับใบมันนะคะ ไม่นับรากนะคะ อันนี้เราใช้หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ถ้าใครใช้หมูสองร้อย สองขีดนะคะ ใช้ไข่เพิ่มเป็นสองฟองก็ได้นะคะ อันนี้ใส่แล้วแต่ชอบเลยค่ะ พริกไทยชอบมากก็ใส่มาก กระเทียมชอบกลิ่นกระเทียมเยอะๆก็ใส่เข้าไป ซีอิ๊วก็ใส่เพราะเดี๋ยวเราก็ไปใส่น้ำซุปมันก็จะจืดขึ้นอีกนะคะ เราต้องไปปรุงที่น้ำซุปอีก ก็ใส่ใส่ไปเลย อันนี้หอมละหอมกระเทียมพริกไทย แล้วก็หอมผักชีด้วยค่ะ ไปเราไปทำต้มจืดกันเลยค่ะ เราก็เตรียมน้ำซุปไปแล้วนะคะ น้ำซุปเริ่มจะเดือดนะคะ เราก็ใช้ช้อนปั้นก่อน ใครจะใช้มือก็ได้ค่ะ มือปั้นหมูบะช่อของเราที่มีผักชีอยู่ในนี้ มีไข่มีผักชีนะคะ ก็เล็กใหญ่แล้วแต่ท่านเลยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดใช่ไหมเราก็ใส่ไปเลย ถ้าใครที่ดูแล้วมันแห้งๆนะคะ สามารถเติมไข่เพิ่มได้อีกนะคะ ไข่หนึ่งถึงสองฟองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปั้นเสร็จแล้ว เราก็รอให้สุกนะคะ เดี๋ยวก้อนหมูเราก็จะลอยขึ้นมา เอ๊ะ ก้อนหมูหรือก้อนผักชีเขียวไปหมดนะคะ ทั้งหมูและผักชีนะคะ จะลอยขึ้นมา ให้มันเดือดสักแป๊บหนึ่งประมาณ ห้า นาทีนะคะ วันนี้ของเราเป็นน้ำซุปจากเปลือกกุ้งนะคะ จากที่เราทำขนมจีบกุ้ง เราก็จะเอาเปลือกกุ้งเก็บไว้ไปทำน้ำซุป มันจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ เดี๋ยวเราก็ชิมรสว่าเราพอใจกลิ่นพริกไทยไหม ถ้าไม่พอใจเราเพิ่มพริกไทยเข้าไปนะคะ ความเค็มก็เติมเกลือหรือซีอิ๊วเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็จะได้ก้อนแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นหมูบะช่อที่สีออกเขียวนิดๆนะคะ หอมๆ หอมมากเลย น้ำซุปกุ้งของเราก็จะไม่ใสแจ๋วเหมือนซุปกระดูกหมู หรือซุปโครงไก่นะคะ มันก็จะออกสีแดงๆนิดๆนะคะ มีความหอมผักชี กลิ่นพริกไทยหอมมากเลย ซดน้ำซุปร้อนๆนะคะ สำหรับใครมีผู้ใหญ่ในบ้านหรือมีเด็กๆนะคะ เราก็ชิมรสตามใจเราเลยค่ะ อยากใส่เค็มเพิ่มก็ใส่ไป เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ แกงจืดผักชีของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ หอมกลิ่นผักชีกรุ่นๆนะคะ หากใครชอบพริกไทย ใส่เพิ่มได้เลยนะคะ ใครชอบกระเทียมเจียว ใส่กระเทียมเจียวโรยทีหลังนะคะ จะได้หอมๆ แล้วแต่ชอบนะคะ